นี่คือแคคตัสอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ที่ชอบมากๆตอนเริ่มเลี้ยงใหม่ๆนะคะ น้องมีชื่อว่าคลื่นสมองเพื่อนๆดูสิ สวยมากๆเลย แล้วน้องก็โตช้ามากนะคะ ต้นนี้อายุน่าจะประมาณ ห้าหก ปีแล้วค่ะเพื่อนๆ เหลือต้นเดียวของสวน เพราะต้นอื่นน้องแบบว่าแห้งแล้วก็ตุยไปแล้ว มาดูสังเกตอีกรอบแล้วเห็นหน่อเขาขึ้นเยอะ เดี๋ยวเราก็ว่าจะเด็ดหน่อเขามาชำค่ะ เพื่อนๆดูมันสวยมากๆเลยนะ เออ เสียดายแบบเลี้ยงมาโตหลายต้นนะคะ แล้วน้องก็ค่อยๆแห้งแล้วก็ตุยไป ต้นนี้ก็เหลือรอดก็จะเก็บรักษาไว้อย่างดีที่สำคัญนะคะ หน่อเยอะๆก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆเด็ดหน่อเข้ามาชำเนาะวันหลัง เออไปเตรียมดินก่อน เด็ดหน่อเข้ามาชำก็อาจจะได้เพิ่มเพิ่มขึ้นสักอ่าห้าหกต้นอยู่เหมือนกันเนาะ ลองดูนะ นี่แอบมีแบบมะพร้าวทะเลทรายติดมาด้วย ไม่รู้เมล็ดมันหล่นมาตั้งแต่อยู่ตรงไหนนะคะ น้องมะพร้าวทะเลทรายนี่ เขาจะดีดไปทั่วเลยอันเนี้ย